มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุ๊งอิ๊งลั่นจะไม่ให้เกิดอีก ตำรวจห้ามฉายหนังสั้นที่พัทลุง อุ๊งอิ๊ง ลั่นจะไม่ให้เกิดอีก จากที่มีการรายงานข่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจพัทลุงสั่งห้าม รวมกลุ่มฉายหนังสั้น ซึ่งภายในกิจกรรมมีการเสวนานิรโทษกรรมประชาชนด้วย จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ว่า อยู่ในยุคประชาธิปไตยจริงหรือเปล่า ล่าสุด 13 กุมภาพันธ์ นางสาวแพทองธารชินวัตร หัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้โพสต์ทางทวิตเตอร์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีดังกล่าว โดยมีเนื้อหา ได้รับทราบข้อมูลถึงกรณีฉายหนังสั้นที่พัทลุงแล้วค่ะ กำลังตรวจสอบข้อเท็จจริง และจะพยายามประสานงานกับทางตำรวจ เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องราวแบบนี้อีก ในฐานะประธานของคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ เรายืนยันในเสรีภาพของการแสดงออกค่ะ อย่างที่จะมีการปรับปรุงกฎกระทรวงในการจัดเรตติ้งภาพยนตร์ ซึ่งกำลังดำเนินการอยู่ค่ะ อุ๊งอิ๊งลั่นจะไม่ให้เกิดขึ้นอีก ตำรวจห้ามฉายหนังสั้นที่พัทลุง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ